เทพยุทธเหนือเทวะ ตอนที่สามสิบเอ็ดถึงตอนที่สามสิบสอง
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพจ ไอ แอม งอบ มังงะจีนแปลไทย ที่แปลมังงะดีๆมาให้พวกเราอ่านกันด้วยนะครับ
ต้าซานตะแก่หัวเต๋อไปไหนแล้ว
นายน้อยนี่ท่านไม่รู้หรอกหรอว่าผู้อาวุโสหัวเต๋อจากไปตั้งแต่กลางดึกเมื่อคืนวานนี้แล้ว
เขาไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วงั้นเหรอ นี่ไม่ใช่ว่าเขาใจร้อนเกินไปหน่อยหรือไงเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาวางแผนทุกอย่างไว้ให้ข้าแล้ว
ก่อนอื่นข้าต้องผ่านการทดสอบภายนอกของสำนัก แล้วเข้ากลายเป็นศิษย์ของสำนักนี้ซะก่อน แล้วจากนั้น
จากนั้นข้าต้องรับการทดสอบภายในของสำนักและกลายเป็นศิษย์ภายในของสำนักให้ได้ สุดท้ายข้าต้องคว้าตำแหน่งของสิบสองตัวแทนของอาสมเก้าให้ได้ ยุ่งยากเป็นบ้าเลยแฮะ
นายน้อยเมื่อเช้าศิษย์พี่ถังซือหรูมาที่นี่แล้วบอกว่าปรมาจารย์เฟยเสวียต้องการพบท่าน
ใครคือปรมาจารย์เฟยเสวียงั้นเหรอ
ปรมาจารย์เฟยเสวียคือหนึ่งในผู้คุมของสำนักและเป็นอาวุโสของสำนักของพวกเรา ครับ ที่สำคัญกว่านั้นท่านเป็นอาจารย์ของศิษย์พี่ถังซือหรูด้วยครับ
อาจารย์ของถังซือหรูงั้นเหรอ แล้วทำไมนางต้องอยากพบข้าด้วยล่ะเนี่ย
ท่านอาจารย์ข้าพาคุณชายฉือเอียนมาที่นี่แล้วเจ้าค่ะ ข้าทราบเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเจ้ากับศิษย์ของข้าแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะเป็นสุดยอดอัจฉริยะมาจากไหน หรือแม้เจ้าจะเป็นผู้มีพรสวรรค์ทางด้านดนตรีสูงล้ำเพียงใด หรือต่อให้ทั้งตระกูลของเจ้ามีพลังอำนาจเทียบฟ้าแผ่ไพศาลไปทั่วทั้งมหาสมุทร ข้าล้วนไม่ต้องการรับรู้หรือสนใจแม้เพียงนิด ที่ข้าอยากพบเจ้าในวันนี้ก็เพียงอยากบอกกับเจ้าให้รับรู้เอาไว้ ว่าตัวเจ้าไม่คู่ควรกับศิษย์ของข้าเลยแม้แต่น้อย ข้าหวังอย่างยิ่งว่าเจ้าจะสามารถออกไปจากชีวิตของนางได้ แล้วจบสัมพันธ์รักแรกพบอันน่าขบขันของเจ้ากับนางลงซะ จงจำคำพูดเหล่านี้เอาไว้ให้ดี นี่ไม่ใช่แค่การพูดคุยหรือคำแนะนำ แต่นี่เป็นการเตือน และนี่จะเป็นการเตือนเพียงครั้งเดียวและครั้งสุดท้าย หากข้ายังพบเห็นว่าเจ้ายังยุ่งเกี่ยวกับศิษย์ของข้าอยู่แล้วก็ ข้าจะทำให้เจ้าเสียใจที่ได้เกิดมาอยู่ในโลกใบนี้ ถางซือหรู่พาเขากลับไปได้แล้ว
ฮะ อย่างวะเนี่ย ไม่เข้าใจวะ
คุณชายฉือเอียน เชิญ เจ้าได้ยินและเข้าใจที่อาจารย์ของข้าพูดดีแล้วใช่ไหม จำเอาไว้หยุดความสัมพันธ์ของเจ้ากับศิษย์น้องของข้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ ไม่งั้นล่ะก็
ถางซือหรู่อาการบาดเจ็บของเจ้าหายดีแล้วหรือไง อยากให้ข้าลงมือกับเจ้าอีกสักรอบไหมล่ะ
เจ้า เจ้ามันก็แค่เศษสวะพออยู่ต่อหน้าอาจารย์ของข้าไม่กล้าพูดสักแอะ แต่ตอนนี้ทำเป็นอวดเก่ง ท่านอาจารย์ทำไมท่านไม่ไล่มันออกไปจากสำนักให้พ้นๆซะล่ะ ก่อนหน้าข้าเคยพูดไปแล้ว เย่เย่เป็นคนพาเขากลับมา หากข้าไล่เขาไปตอนนี้จะต้องเกิดความวุ่นวายทางอารมณ์ของนางเป็นแน่ ซึ่งมันจะกระทบต่อความสามารถในการบ่มเพาะของนางได้ ยิ่งไปกว่านั้น กวงหยวนและคนอื่นๆไปที่ตำหนักของหัวเต๋อต่างก็ถูกเล่นงานมา นั่นหมายความว่าคนผู้นี้จะต้องมีความสำคัญกับหัวเต๋อเป็นแน่ แล้วทำไมข้าต้องทำให้หัวเต๋อขุ่นเคืองด้วยเรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ด้วยล่ะ เช่นนี้เองศิษย์เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ แล้วก็อย่าได้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเย่เย่อีก เรื่องส่วนตัว ท่านอาจารย์ข้าไม่เคยได้เข้าไปยุ่งในเรื่องส่วนตัวของนางมาก่อนเลยนะ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้จริงๆหรอว่าเจ้าได้ประโยชน์แอบแฝงจากตระกูลหลี่มากขนาดไหนน่ะ ท่านอาจารย์ข้า ข้าทำเช่นนั้นก็เพื่อตัวศิษย์น้องเองนะเจ้าคะ ข้าเพียงต้องการให้นางมีคู่ครองที่ดีและตระกูลหลี่ก็ดูเหมาะสม หุบปาก ตระกูลหลี่แล้วยังไง ต่อให้เป็นพี่ใหญ่ของพวกเขาก็ไม่คู่ควรกับเย่เย่อยู่ดี ยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึงหลี่เซินเลย อย่างไรก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นได้ถูกตัดสินแล้ว ข้าได้พบคู่เต๋าที่คู่ควรและเหมาะสมกับเย่เย่แล้ว ข้าขอถามท่านอาจารย์ได้หรือไม่ว่าใครกันที่ท่านอาจารย์ตัดสินใจให้เป็นคู่รักแห่งเต๋าของศิษย์น้องเย่เย่ เขาคือผู้นำอาสมเก้าของพวกเรา จงเทียนอี้ จงเทียนอี้เป็นเขาจริงๆเหรอเนี่ย จงเทียนอี้คือผู้นำของอาสมเก้าจากสำนักหยุนเซี่ยของพวกเรา หญิงสาวส่วนใหญ่ในสำนักของพวกเราต่างเคารพและชื่นชมเขา เขาคือการดำรงอยู่ที่แม้แต่ผู้มั่งคั่งหรือผู้ที่มีพรสวรรค์ยังต้องอิจฉา และที่สำคัญที่สุดเขาคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้รับเลือกให้เป็นผู้สืบทอดเจ้าสำนักของพวกเรา ในอนาคตไม่ว่าใครที่ได้เป็นคู่เต๋าของเขา ก็มีโอกาสอย่างมากที่จะได้เป็นฮูเหยียนของเจ้าสำนักคนต่อไป นายน้อยท่านกลับมาแล้ว มีอะไรงั้นเหรอ ที่ปรึกษาเฟยต้ามารอพบท่านนานแล้วขอรับ ที่ปรึกษาเฟยต้า วันนี้มันวันบ้าอะไรฟะเนี่ย ทำไมมีแต่คนอยากพบข้าจังเลยฟะ ท่านคือคุณชายฉือเอียน เจ้าคือ ข้าน้อยเฟยต้า ผู้อาวุโสหัวเต๋อน่าจะพูดเกี่ยวกับข้าไปก่อนแล้วใช่หรือไม่ขอรับ ตาแก่หัวเต๋อเคยพูดถึงนามของผู้นี้มาก่อนหรือเปล่านะ เขาบอกว่าเฟยกุยเป็นคนของพวกเรา และเขาจะเป็นคนจัดการทดสอบและทุกสิ่งทุกอย่างให้ข้า อ๋อ นึกออกแล้วหัวเต๋อเคยพูดถึงเจ้าอยู่ เช่นนั้นพวกเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยละกันนะ ตอนนี้ตัวตนของท่านคือศิษย์สายนอกของสำนักเรา ท่านเพียงต้องเข้าร่วมการทดสอบภายในของสำนักเราที่จะมาถึงนี้
ศิษย์สายนอกงั้นเหรอ นี่ข้ากลายเป็นศิษย์สายนอกของสำนักพวกเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ย ไม่ใช่พวกเจ้าบอกว่าข้าต้องเข้ารับการทดสอบภายนอกก่อนหรือไงกัน
คุณชายฉือเอียนท่านไม่จำเป็นต้องยุ่งยากอาวุโสหัวเต๋อล้วนจัดการให้ท่านเรียบร้อยหมดแล้ว
ตาแก่หัวเต๋อเตรียมการเอาไว้เสร็จสรรพแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่มันเล่นสกปรกนี่หว่า เห็นได้ชัดเลยว่าตาแก่นั่นจับหางข้าไว้อยู่ คอยดูเถอะ ข้าจะจัดการกับเจ้าทีหลัง
คุณชายฉือเอียนมีอะไรงั้นเหรอ
เปล่า ไม่มีอะไร ในเมื่อเป็นเช่นนั้นก็ดีแล้ว พูดต่อไปเถอะ ข้ารอฟังอยู่
คุณชายฉือเอียน นี่คือวรยุทธ์บางส่วนของสำนักหยุนเซี่ยของพวกเรา ประกอบด้วยวิทยายุทธอาคมและข่ายอาคม พวกนี้ต้องมีในการทดสอบอย่างแน่นอน อาวุโสหัวเต๋อยังบอกอีกว่าเมื่อยามท่านว่างค่อยอ่านพวกมันก็ได้
แล้วการทดสอบจะมีขึ้นเมื่อไหร่
การทดสอบมีอยู่ทุกเดือน เหลือเวลาอีกห้าวันจะถึงการทดสอบครั้งต่อไป
เข้าใจแล้ว ตอนนี้ข้ากลับไปเถอะ อีกห้าวันข้าจะเข้าร่วมการทดสอบ เอาเถอะ ในเมื่อข้าตัดสินใจแล้วว่าจะช่วยหัวเต๋อสักครั้ง ข้าก็จะทำให้ดีที่สุดละกัน อีกห้าวันจะถึงการทดสอบครั้งต่อไป ดูเหมือนว่าข้าคงต้องฝึกฝนสักหน่อยแล้วล่ะนะ ณ ลานประลอง ผู้อาวุโสเหรินเต๋อ อาวุโสสายนอกหลี่จือเฮิง ที่ปรึกษากวงหยวน อาวุโสสายในเฟยเสวีย
ล้มเหลว คนต่อไป ล้มเหลว คนต่อไป นี่ก็ล้มเหลว เออ เฮ้อ ไม่ไหวเลย คนรุ่นใหม่แต่ละรุ่นแย่กว่าคราวที่แล้วซะอีก รุ่นเยาว์พวกนี้หุนหันพลันแล่นใจร้อนกันเกินไป ที่ปรึกษาเฟยกุยยังเหลือคนเข้าร่วมการทดสอบอีกเท่าไหร่ เหลือผู้เข้าร่วมการทดสอบอีกสามคนขอรับ เอาเถอะรีบๆทดสอบให้มันจบจบ คนต่อไป ดูนั่นเร็ว นั่นเขาคุณชายฉือเอียนไม่ใช่เหรอนั่น กูชิงเฟิง กูชิงเฟิงเหรอ ใช่คนที่ศิษย์พี่โอหยางตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็นนั่นน่ะเหรอ ใช่แล้วล่ะ ได้ยินว่าวันนั้นเขาจัดการหลี่เซินกับพวกสมุนที่หุบเขาใบไม้สีชาติซะอยู่หมัดเลยล่ะ เขาไม่ใช่คนของสำนักเราไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมเขาถึงเข้าร่วมการทดสอบภายในของสำนักเราได้ล่ะ เอ๊ะ นั่นมันกูชิงเฟิงนี่ เดี๋ยวไอ้กูชิงเฟิงมันมาได้ยังไง
ไม่มีหรอกแถมให้
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเทพยุทธเหนือเทวะตอนที่สามสิบเอ็ดถึงตอนที่สามสิบสองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นแล้วนะครับก็ ไม่เรียกว่าอุ่นขึ้นนะครับแถวบ้านผมนี่เรียกว่าเริ่มร้อนเลยนะครับก็แน่นอนครับมันร้อนขึ้นนะครับจากที่แบบช่วงเข้าธันวาแรกๆเนี่ยแบบโอ้หนาวมาก กูแบบเอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับผมเนี่ยไม่ใส่เสื้อกันหนาวนอนนี่แบบโอ้ไม่ได้ไม่ได้คือมันหนาวแบบมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือร้อนครับ ร้อนมากเลย นะครับก็เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปนี้ชอบกันบ้างหรือเปล่าครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับชอบมากๆก็กด subscribe ให้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะไม่ได้พลาดคลิปหน้านะครับทำไมมาพูดตอนกลางนะเนี่ยอ่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ด้นสดนะครับเพราะว่าผมรีบมากนะครับแล้วก็อ่า โดเนทค่าน้ำแก้เจ็บคอนะครับ ด้านหน้าเลยนะครับ จะทางบัญชีธนาคารหรือว่า wallet ก็ได้แต่บัญชีธนาคารนี่ดูด้านนี้นะครับผมจะไม่ใส่ลงไปใน description นะครับเพราะมันอันตรายนะครับ ก็ใส่แค่เบอร์ wallet ก็พอนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้านะครับ